สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิปการขายเพื่อส่งเป็นการบ้านของวิชา การบริการและการขาย รหัสวิชาหนึ่งหนึ่งศูนย์ขีดสองสองสามครับ ผมชื่อนายนรุวัฒน์สมบูรณ์มิ่งขวัญ รหัสหกสี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หกครับ
สวัสดีครับ ผมนายทีธรรมสุขศรีนวลรหัสนักศึกษาหกสี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้า
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิภาสสมหาร รหัสนักศึกษาหกสี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองครับ
สินค้าที่เราจะขายวันนี้ก็คือ รถยนต์ Honda Odyssey ครับ
วันนี้เรามาดูนะครับว่ามีของแต่งอะไรบ้าง หรือว่ารายละเอียดรายละเอียดอะไรบ้าง
อันนี้
เครื่องเครื่องยนต์เป็นเครื่องอะไรครับ เดินจากโรงงานไหม
เครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยครับ เป็นเครื่องขนาด 2,300 ซีซีครับผม ส่วนที่ติดตั้งมาเนี่ย เป็นแก๊สครับ เพราะว่ายุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับผม
อืม แล้วระบบหัวหัวฉีด ระบบหัวฉีดนี่จ่ายจ่ายน้ำมันรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
คันนี้นะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ย อยู่ที่ 5 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งกินพอสมควร จึงหาเลือกหาแนวทางใหม่โดยการที่ไปติดแก๊ส ก็จะลดค่าใช้จ่ายลงไปเยอะเลยครับ อันนี้นะครับจะมีเปลี่ยนไฟหน้ามาแล้ว เป็นไฟหน้า LED นะครับ
ล้อแม็กเดิมจากโรงงานไหมครับ
ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยครับผม จะอยู่ที่ขนาด สองหนึ่งห้าหกสิบสิบหกนะครับ ยังใช้ได้อีกนานครับผม
รถรถคันนี้นั่งได้มากี่คนครับ
คันนี้นะครับ นั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยครับ โดยข้างหน้าจะเป็นสอง แถวกลางเนี่ยจะเป็นสาม และแถวหลังเนี่ยก็จะเป็นสอง คือจะเป็นสองสามสองครับผม โดยเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยเพิ่งทำมาใหม่เลยครับ ก็จะเป็นจอวิทยุสองดินนะครับลำโพงเนี่ยเป็น JBL ทั้งสี่ตัวเลย
แล้วระบบช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับคันนี้ขับทางไกล
สบายครับผม คันนี้ขับนุ่มสบายครับ เป็นรถครอบครัว ก็คือคันนี้สตาร์ทติดปกติแอร์เย็นเพลงเพราะตามสเต็ป
อืม
คันนี้มีซันรูฟมาจากโรงงานเลยครับ
อ๋อรถคันนี้เป็นรถญี่ปุ่นหรือว่าเป็นรถไทยครับ
เป็นรถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยครับ เป็นรถผลิตปีสองพันครับผม
อืม ครับ
ส่วนไฟเรื่องไฟท้ายเนี่ย เรา
ไฟไฟท้ายนี่เป็นเป็นของเดิมจากโรงงานหรือว่า
อันนี้เป็นของเดิมครับ แต่เป็นของตัวพิเศษ เป็นตัว Absolute ครับ ซึ่งจะมีลมดำ
ห้องห้องเก็บของเก็บของได้เยอะไหมครับ
เยอะครับ ห้องเก็บของนี่คือ มันจะพับเบาะไม่ได้อย่างเดียว พับเบาะลงไปไม่ได้ จะพับขึ้นมาเป็นที่นั่งได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าติดถังแก๊สข้างล่าง ครับผมส่วนเรื่องไฟไฟภายในห้องโดยสารนี่คือเปลี่ยนเป็น LED หมดแล้ว
อืม
ให้ความสว่าง ฟิล์มติดมาใหม่ ได้ไม่ถึงเดือน
ตอนนี้ถ้าถ้าจะปล่อยถ้าจะปล่อยจะขายปล่อยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้รถในราคาตลาดเนี่ย อยู่ประมาณสามแสนกว่าบาท แต่ผมขายเพียงสองแสนห้าเพราะว่ามันสภาพก็ค่อนข้างที่จะไม่โอเคแล้ว ครับผม
มีอะไรสึกหรออะไรบ้างครับ
ก็มี
ตั้งแต่ใช้มา
มีภายในมีเบาะที่แตกเริ่มแตกแล้ว เพราะว่าเป็นเบาะหนัง มันก็เริ่มมีรอยแตกรอยอะไรมั่งแล้วครับผม
ราคามันก็จะ drop ลงไปใช่ไหมครับ ถ้าของพวกอะไรข้างในรายละเอียดอะไรข้างในมันหาย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ แล้วเรื่องอะไรรถคันนี้หาได้ไม่ยากครับผม เพราะเป็นรถที่มาจากญี่ปุ่น โดยเฉพาะ
ติดติดต่อซื้อได้ที่ไหนครับ คันนี้
ติดติดต่อซื้อได้ที่ผมเลยครับผม ผมชื่อเนนะครับ เบอร์โทร 0 9 2 2 5 1 4 8 5 1 ครับ สามารถโทรมาได้ตลอดเวลาเลยครับ
อืมแล้วระบบคันนี้เป็นเกียร์ออโต้
อันนี้เป็น.